ร้านทำเล็บเรียงราย เรียงรายเลยล่ะขนมเค้ก เค้กกล่องเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหสวยจังเลยอ่ะอืม สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาเดินตลาดตลาดสำโรง เป็นตลาดใหญ่เลยนะนั่งรถไฟฟ้าฟรีสายสีเขียว มาลงตลาดสำโรง ยาวเลย เป็นตลาดใหญ่เลยจากสำโรงเซ็นเตอร์ เดี๋ยวพาไปเดินตลาดสำโรงกันนะจ๊ะ วันนี้อากาศดีด้วย ลมเย็น พัดสบาย นี่ตลาดสำโรง ตลาดใหญ่เลยอยู่ติดกับบิ๊กซี โอ้ นั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวลงสถานีสำโรงก็เดินมานิดนึงก็ถึงเลย บรรยากาศดี บริเวณสกายวอล์ก มองเห็นบิ๊กซีข้างหน้า ไป ดูเนี่ยบนสะพานลอย ร้านขายของเต็มเลย gift shop เยอะแยะ นี่เราเดินมาข้างในนะ จะเป็นห้างบิ๊กซี ขายเสื้อผ้าเต็มเลย ขายเสื้อผ้าเต็มเลยนะ เสื้อผ้ารองเท้า ร้านทำเล็บเรียงราย เรียงรายเลยร้านทำเล็บ ทะลุจากบิ๊กซีมาก็จะเป็นตลาดใหม่สำโรง ไม่เคยมานะมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูในตลาด ตลาดใหม่สำโรง เป็นตลาดสดมั้ง เราไปดูดิ มามาเจอก็เลยเจอร้านน้ำก่อนเลย ผลไม้ราคาถูก โลละสิบห้าบาท ส้มก็มี โลละสามสิบห้า นี่ขนม
我都知道一卷一卷的很容易就被压压坏了。
เยอะแยะ ขนม สิบสาม
半中间我买。
ขนมเพียบเลย ขนมเค้ก เค้กกล่องเท่าไหร่เนี่ย มันขนมเปียกปูน ขนมชั้น โอ้เต็มเลย
ก็ สิบสองกล่องร้อยหนึ่ง
เยอะ ไปต่อ ไข่กงไข่ไก่ โอ้ยวันนี้แดงเต็มไปหมดเลย นี่กับข้าวเขาก็มี ข้าวกับปลา ขนมนมเนย ลูกชิ้นทอด ตลาดใหญ่เลยเนี่ย เป็นตลาดใหญ่เลย มีไส้กรอกก็มี มีลมแรงด้วย ลมแรงลมแรงเขาบอก ขายหมูขายไก่ขายปลา เป็นตลาดสด ขายหมูขายปลา ไก่ก็มี ผสมกันร้านขนมก็มีนะ แคบหมู ดู ไม่ใช่น้อยเลย ปลาทงปลาทู ผลไม้รากไม้ ตลาดใหญ่สำโรง นี่อะไรเนี่ยขนม อ๋อขนมชั้นขนมเปียกปูน ขนมชั้น นี่ขนมกรุบกรอบก็มี ขนมเปี๊ยะ ถั่ว ขนมเปี๊ยะขนมถั่ว ข้าวแตน โอ้ขนมเค้ก ขนมเค้กน่ากินน่ากิน น่ากินน่ากินขนมเค้ก <laughs> โอ้ยดู ของแปลกๆดู ถูกมาก
หนักด้วยนะ
หนักด้วย น้ำพงน้ำพริกก็มี โอ้โหสวยจังเลยอ่ะอ่ะอ่ะ อืม
ยังรักกัน มาเรื่องนี้อันหนึ่งนี่
เอาหนมไหมอ่ะหยิบไปหยิบไป
เอาค่ะ เอา
เอาหนมอะไรลูก
พุตันค่ะพุตัน
มีด้วยเหรอฟุตตัน
พุตัน
นี่ไง คนสวย
เอาค่ะอันนี้เหรอคะ
เออน่ากินหยิบไปเลยจ้ะ
เอามาเอาไหมเอาน้องน้องเอา ขอด่วน
เอออ่า ขนมปัง ไป อันนี้ด้านในก็เป็นตลาดสด เยอะเลย อันนี้จะเป็นพวก พืชผัก ต่างๆ ไม่ใช่น้อยเลยเนี่ย นี่ เยอะมาก ราคาไม่แพงด้วยราคาถูก มีผักห้าบาทเองเหรอเนี่ย ผักห้าบาท นี่สิบห้าบาท ผักสด ผักสดผักสด ผักสดใหม่เลย นี่ ผักสดใหม่ น่าซื้อไปทำกับข้าว เออ มะม่วงยังมี อันนี้ด้านหนึ่งนะเป็นจุดน้อยนิด ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดปลา ปลานิล หอย กล้วยหวีละหกสิบ ไก่ ปูปลา ฟางหนึ่งเป็นอาหาร อาหารสำเร็จ อีกฟางหนึ่งก็จะเป็นอาหารสด ปลาทงปลาทู เหมือนใกล้ๆเหมือนตลาดปากน้ำเลยเนี่ย ตลาดสดกุ้ง โลละสามร้อยสองร้อย นี่ขนม น่ากิน
เก็บร้านแล้วเหรอ
อืม เสื้อตัวละห้าสิบ ไอศครีมไอศครีม อืม ฮอทดงฮอทดอก นี่ก็เป็นตลาดสดอย่างเดียวเลย ตลาดสดอย่างเดียว เสื้อผ้า น้ำพริก สารพัดน้ำพริกเลย เป็นตลาดใหญ่นะเปิด เปิดทั้งวันเลย มะนาวถุงละสิบบาท สามถุงยี่สิบ ผักสด ฟางนี้ขายพวกถุง ถุงถึง อืม มีสีสันสวยงาม ผลไม้ สาลี่ทองลูกละสิบห้า สับปะรด ผัก พืชผักผลไม้ เยอะแยะไปหมดเลย คล้ายๆตลาดคลองเตยนะ คล้ายๆตลาดคลองเตย ของกินมากมาย ด้านนี้จะเป็นมุมของตลาดสดเดี๋ยวไปเดินดู ด้านตลาดของแห้งมึงดิ มามุมนี้ มุมนี้ก็จะขายพวกของแห้ง รองทงรองเท้า เออ ผักสด มันหมึกไข่ นี่ก็ขายพวกของแห้งปลาหมึก เต็มเลยปลาหมึก มีห่าน ด้านหน้าก็จะเป็นขาย ร้านสังฆภัณฑ์ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในส่วนของร้านขาย อาหาร สำเร็จรูป ร้านข้าวแกง เยอะแยะ ไป เดินไปเรื่อยๆ แก๊สเซ็ง นี่ขายขนมขบเคี้ยว โอ้ ร้านข้าวแกงนี่ไงฮะ ไม่ใช่ นึกว่าร้านอาหารเมียนมา ถั่วกงถั่วกรอบ ของกินมากมายเนี่ยโรตี ออกจากตลาดสำโรงก็ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวกลับได้เลย ช่วงนี้รัฐบาลให้ขึ้นฟรี นั่งเล่นยาวๆมาได้เลย ตลาดสำโรง ของขายมากมายของกินก็มี เออ คนก็เยอะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถไฟฟ้ากลับ ตลาดสำโรงก็มีอะไร น่าสนใจเยอะแยะเลยนะ ใครอยากมาเที่ยวก็ มาเดินเล่นได้นั่งรถไฟฟ้า ยาวหน่อย ไฟฟ้าสายสีเขียวลงสถานีสำโรงก็
กดไลค์
แวะเดินเที่ยวได้เลย
กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน
สะดวกสบาย
ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย เหนื่อย